หนูเห็น มันมีหลายชนิดมากเลยค่ะจำได้ใหญ่ๆได้กี่ชนิดนะคะงู
ก็ทั้งหมดนะครับงูในประเทศไทยเราก็มีประมาณร้อยกว่าชนิด
อืม
พูดถึงว่ามีพิษไหมก็มีพิษอยู่ประมาณสิบกว่าชนิดเองครับ
อ๋อนอกนั้นก็ไม่มีพิษ
ครับนอกนั้นมันก็ไม่มีพิษครับ
อืม
ครับ
แล้วอายุของงูอะค่ะแค่ไหนอะคะประมาณกี่ปี
ก็ถ้างูเห่าก็สิบปีถ้าไอ้พวกนี้ก็ประมาณประมาณสามสามถึงห้าปีครับ ถ้างูเหลือมานานครับก็ประมาณร่วมร้อยครับ
อือหือ
งูเหลือม
อายุมากกว่าคนอีก
ไอ้เหลือมไอ้หลามครับ
คุณครูคะแล้วบ่อที่เราเห็นกันอยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่เป็นบ่องูเห่าครับผม
งูเห่า
ครับ งูเห่าไว้สำหรับโชว์ครับ
อ๋อ
เวลาเราไม่โชว์แล้วเราก็เอามาพักไว้ที่นี่
เป็นการพัก แล้วขาวๆนั่นใช่ไข่เขาไหมคะ
ครับผมใช่ครับไอ้นี่ไข่มาจากไข่ลมนะครับมัน มันไม่ฟักแล้วครับ
ไม่มีตัว
ครับเป็นไข่ลมครับ
ก็ที่มันนอนนิ่งๆกันนี้มันสบายหรือว่ามันไม่สบาย คะ
<laughs> มันสบายดีครับผมมันก็ทุกตัวยังเปรียวอยู่ครับ
อ๋อสบายดี พวกนี้เคยเข้าไปแสดงบ้างไหมคะเนี่ย
ก็ผัดสับเปลี่ยนไปเรื่อยครับของแต่ละวันครับ
เราต้องฝึกไหมคะงูที่เอาไปแสดงเนี่ย
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
เอาเอาไปแสดงได้เลย
ครับ
ฝึกที่คน
ฝึกที่คนอ๋อ
<laughs> ครับฝึกที่คนครับ
พิษเพิษอะไรก็ยังอยู่ไม่มีการรีดพิษออก
อ๋อเราเรามีการแสดง รีดพิษให้ดูด้วยครับ
ก็ที่ว่าดู
อ๋อ
ก็หลังจากโชว์เล่น action เสร็จแล้วเราก็สาธิตให้ดูว่าพิษเนี่ยเวลากัดเราเนี่ยมันจะพุ่งลักษณะไหน
อืมยังมีด้านนู้นอีกใช่ไหมคะด้านหลังไปดูตรงนั้นได้ไหมคะ
ครับผมครับ ได้ครับ อ๋ออันนี้เป็นงูงวงช้างครับ
เป็นงูน้ำเหรอ
ครับผมเป็นงูน้ำ
มีพิษไหมคะเนี่ย
ก็จำพวกงูน้ำนี่เป็นงูที่ไม่มีพิษเลยนะครับ
อืม
อ๋อ
แทบจะทุกชนิดนะครับนอกจากเป็นงูทะเลถึงมีพิษครับ
ค่ะ
เลี้ยงปลาด้วยอะ
นี่เลี้ยงปลานี่เลี้ยงให้งูกินหรือว่ายังไงคะ
อ๋อก็ เหมือนธรรมชาตินะครับปล่อยเขาหิวเขาก็
อ๋ออืม
จับกินเองเขาครับ
มีชนิดเดียวเหรอคะปลางูที่อยู่
อ๋อเยอะเหมือนกันครับอย่างด้านนี้ก็มีครับ อย่างด้านนี้ก็มีสองสามประเภท มีงูกระด้าง กับปากกว้างแล้วก็ มีเหลือมอ้อ
อยู่รวมอยู่รวมกันเขาไม่มีการกัดกันหรือ อะไรเหรอคะ
จำพวกงูนี่มัน ยังไงมัน มันลักษณะเหมือนปลาครับเหมือนปลา
มันรวมกันได้เหรอ
ครับอยู่ด้วยกันได้ครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องถ่ายน้ำถ่ายอะไรไหมคะเนี่ย
ครับถ่ายครับ
เปลี่ยนน้ำใช้น้ำธรรมดาเนี่ยเหรอ
ครับผมน้ำจืดเราเนี่ยครับ
เปลี่ยนบ่อยไหมคะ
ก็ดูลักษณะบ่อถ้า
มัน
ดำมากเราก็เปลี่ยนถ่ายออกครับ
คุณครูคะทำไมมันถึงชูหัวขึ้นมาคะ
<laughs> มันเห็นนักเรียนมั้งครับ
คุณครูคะแล้ววิธีการสังเกตอะค่ะว่างูมีพิษกับงูไม่มีพิษอะค่ะมีวิธีการสังเกตยังไงอะคะ
ก็เอาส่วนหลักเลยนะครับถ้าเราเป็นธรรมชาตินะครับก็ ถ้าเราเจอลักษณะของงูเนี่ยเราไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเลื้อยช้าเนี่ยหรือเชื่องช้านะครับมันมันเป็นงูมีพิษครับ แต่ถ้าปาดเปรียวหรือเร็วเนี่ยไม่มีครับ
ไม่เกี่ยวกับตัวเล็กตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็ส่วนมากถ้าไอ้เหลือมงูเหลือมงูหลามก็ช้าเหมือนกันครับเพราะว่าลำตัวมันใหญ่
แบบนี้ก็มีการลอกคราบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผมงูทุกชนิดครับลอกคราบเพราะเพื่อ เป็นการเจริญเติบโตไปในตัวครับ
จงอาง
ครับจงอางของเราครับอยู่ด้านนู้นครับ
ไปดูจงอาง
ด้านนี้ก็เป็นด้านของงูจงอางนะครับ
คุณครูคะหนูเคยได้ยินคนบอกมาว่างูจงอางมีพิษที่สุดในบรรดางูทุกชนิดจริงหรือเปล่าคะ
ก็มันเป็นจำพวกพิษงูพิษใหญ่นะครับมันไม่ใช่เป็นว่าพิษว่าจะร้ายแรงที่สุดนะครับ
อืม
ก็ลักษณะของมันก็เป็นลักษณะพิษก็เยอะ หรืออาจจะมีปริมาณเยอะอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ก็ ถ้าถูกกัดก็สิบห้านาทีหรือไงเนี่ยถึงแก่ความตาย
อืม
แต่ถ้างูเห่าเนี่ยเป็นเป็นงูพิษที่เล็กกว่าก็หนึ่งชั่วโมง
อืม
คุณครูคะแล้วงูเหลือมกับงูหลามนี่มีความแตกต่างกันยังไงคะมันตัวคล้ายๆกันเลยค่ะ
ก็มีการแตกต่างดูที่ลักษณะของหัวนะครับ
หัว
ครับหัวหรือสีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราชินกับงูเนี่ยเรามองปั๊บเรารู้เลยว่างูเหลือมงูหลาม
นี่คืองูหลาม อันนี้เหลือม
ครับไม่เหลือม ดูลักษณะสีก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ
อ๋อสี
อันนี้เข้มกว่า
ครับ
อืมใช่อันนู้นจะเข้ม
แล้วหัวมัน
แล้วหัวดูลักษณะครับหัวเหลืองแล้วจะมีขีดดำยาวนะครับ แต่ถ้าไอ้หลามนี่หัวจะมีลักษณะลูกศร เห็นไหมที่หัวครับสีเหลืองๆครับแล้วก็หัวมันก็จะคล้ายอึ่งครับ
อืม
ลักษณะตัวอึ่งครับ แต่ว่าไม่เหมือนไม่เหมือนกันกันนะครับที่หัวครับ
อึ่งอ่าง หัวคล้ายๆอึ่ง
นี่คือความแตกต่างนะครับ
แต่ตัวใหญ่พอๆกันนะคะ
ถ้า พูดถึงว่าใหญ่ งูเหลือมนี่จะใหญ่กว่าครับ
ถ้า โตถ้าอ๋อถ้าโตเต็มที่อันนี้จะใหญ่
ครับงูเหลือมจะใหญ่กว่าและยาวครับ ไอ้หลามเขาจะได้อ้วนอย่างเดียว
คุณครูคะกรงสูงๆทางนู้นนะคะเป็นกรงอะไรคะ
อ๋อนั้นจัดไว้เป็นงูกระโดดครับ
อืม
เอาไว้โชว์
ไปเดินไปชมได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับเชิญครับ
นี่เป็นกรงงูง
ครับอูย่างอย่างอย่างนี้เป็นงูทางมะพร้าวครับ
กระโดดอะเหรอคะ อ๋ออ๋อ
เป็นงูไม่มีพิษครับในตรงนี้นะครับ
แล้วไหนงูกระโดดอะคะ
ก็เราใช้อยู่สองชนิดครับระหว่างงูทางมะพร้าวและก็งูสิงหางลายนะครับ
อืม
ไอ้งูสิงหางลายนี่ก็ดูลักษณะนะตรงหางนะครับลาย ไอ้ตัวนี้เป็นสัตว์สงวนแล้วครับงูสิง
ตัวที่พื้นนั่นใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อไอ้คำว่างูกระโดดนี่คือไม่ใช่เป็นชื่อของงูใช่ไหมคะ
คือ
มันชอบกระโดด
คือมันชอบกระโดดครับ
เป็นมัน อ๋อ
หรือคำโบราณเขาว่างูชนิดนี้เป็นงูขว้างค้อนครับ
อืม
ว่าค้อน
ครับไอ้ที่เขาว่างูขว้างค้อนขว้างค้อนนะครับเป็นงูทางมะพร้าวนะครับ ที่ปาหีเขาว่ากันตัวนี้แหละครับ
แล้วแบบนี้นิยมเอาไปแสดงด้วยไหมคะ
ก็สองชนิดนี้เราเราใช้แสดงอยู่ครับ
อ๋อค่ะ อืม
คะก่อนการแสดงเนี่ยค่ะเรามีการเตรียมความพร้อมในการแสดงอย่างไรบ้างคะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็จับงูไว้ใส่ถุง
อืม
ใส่ถุงไว้แต่ละชนิดคือเราจะโชว์อะไรมั่งเราก็จับไว้
ค่ะ
แล้วก็มารอ
แล้วเราเราต้องเตรียมงูไหมคะอย่างเช่นว่าให้มันกินให้อิ่มให้อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แข็งแรงอะ
อ๋อคือ คือเขาสิบวันนี้เราจะมีอาหารอยู่ในบ่ออยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ
เราก็ถึงเวลาจากก่อนแสดงเราก็ลงไปดูว่าเออตัวไหนสดตัวไหนแข็งแรงอะไรเงี้ยเราก็จับออกมา
อืม จับใส่ถุง
ครับ
อืม
จับออกมาไว้แสดงครับ
อืมแล้วอย่างที่สวนงูนี่วันหนึ่งแสดงยังไงคะกี่ชุดกี่รอบ
ก็ การแสดงของเรามีก็ทั้งหมดห้าชุดห้าโชว์ครับ
ค่ะแล้วกี่รอบอะคะ
แต่รอบนี้ไม่ไม่แน่นอนครับแล้วแต่ชาวต่างชาติครับ
อ๋อ รอบหนึ่งกินเวลานานไหมคะ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืมผู้แสดงนี่ก็คือคนไทยล้วน
หรือถ้าถ้าเกิดแบบ เขารีบมากเราก็ทำให้สิบห้านาทียี่สิบนาทีอะไรเงี้ย
ๆค่ะ อ๋อเราปรับได้
ครับ
แล้วห้าชุดที่ว่าค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
ครับก็มี จับงูเห่า
อ๋อ
หลังจากจับงูเห่าเสร็จเราก็จะรีดพิษให้ชม
อ๋อ
นี่คือโปรแกรมแรก
ค่ะ
แล้วก็โปรแกรมที่สองเป็นพังพร ต่อสู้กับงูเห่า ครับนี่คือหัวใจของการแสดง
อืม
ครับของธรรมชาติด้วยและหลักความเป็นจริง แล้วก็โชว์ที่สามเรามาชมงูกระโดดหรืองูสิงหางลายหรืองูขว้างค้อนนะครับ
อืม
ครับมันสามารถกระโดดฉกได้เร็วมาก แล้วก็โชว์สี่แล้วก็เป็นงูเหลือม งูเหลือมนี่เราโชว์เพราะว่าเป็นงูใหญ่ที่สุดในของไทยหรือเอเชียนะครับทางโซนเอเชีย
ค่ะอืม
แล้วก็โปรแกรมไฮไลท์ของเราก็เป็นงูสามตัว
อืม
ครับกับนักแสดงคนเดียว
อ๋อ
ใช้งูชนิดไหนคะ
น่าสนใจ
ก็งูสามตัวนี่เราใช้ของงูทางภาคใต้เป็นงูปล้องทอง
ค่ะ อ๋อ
ครับ
Here is Thailand. A cobra or Thai cobra. This and you listen that is angry. This oh, don't gosh angry like that. Hey. Yeah, don't gosh angry like that. Yes. What he's trying to show you, everybody. Oh, not to show is like that. Not to show yes. Not to show is like that. Yes. Very easy to show, but experiment, everybody, that's experiment only. So yes, everybody, now he will show you how to catch and show you poison. One, two, three. Yes. That's poison. That's Asiatic last name. Nickname jumping snake. Nickname six is it is and his string is like that. Asiatic last name. Nickname jumping snake. Nickname Hirsch. God is angry, angry, oh, yes. It jumping flash. God yes. Swing it like that. Oh, yes. Uh, this time just.
One kilo snake. When this snake can be very two cash. Okay, now we catch first one already. Is okay, now we catch already two snake, and now to see everybody. It's time to show you to catch the last snake. It's time to show you catch the last one snake now. Catch one. Yes, it's time for South Thailand. Oh, yes. Yeah, we can show.